มีคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามครับคุณยุอิงนั่นก็คือมีแม่ๆหลายคนนะครับเป็นกังวลว่าถ้ามาส่งน้องฝึกที่บ้านของโค้ชเชาเนี่ยแบบฝากฝึกแบบอยู่ประจำแบบเนี้ยแล้วเป็นกังวลว่าน้องหมาจะจำเขาไม่ได้อะครับคุณยุอิงมีความเห็นว่ายังไงครับแบบว่ารู้สึกว่าน้องหมาจะลืมเราจริงๆหรอหรือยังไงลองเล่าให้คนดูฟังครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคเอาจริงคำถามนี้อิงก็เคยถามกับโค้ชเชาเหมือนกันว่าเอ้ยน้องหมาจะจำเราได้ไหมมาฝึกตั้ง3
ครับ
เดือนมีความเป็นกังวลจังเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอะตั้งแต่แรกเลยถ้าเกิดว่าเราเอาเขามาฝึกตั้งแต่แรกอะเรายังไม่ค่อยมีความผูกพันกับเขา
ครับ
ให้เราแบบตัดใจไปก่อนช่วงนั้นแต่ให้เขาได้ฝึกได้เรียนรู้ได้พัฒนาไปพร้อมกับโค้ชถึงวันที่เรามารับเขาอะพอเราได้เลี้ยงได้อยู่กับเขาไป3
อืม
วัน1อาทิตย์2อาทิตย์3 อาทิตย์เดี๋ยวเขาก็คุ้นเคยคุ้นชิน
อืม อืม
รู้เองว่าเรานี่แหละคือเจ้าของของเขาอย่างน้องปังปังนะคะที่อยู่กับอิงไปตอนนี้ก็คือ1 เดือนละเขาก็ติดยุอิงมากเลย
อืม
ก็คือติดมากรักมากแล้วก็เรียกก็มาหาแล้วเขาก็คิดว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราคือเจ้าของตั้งแต่อาทิตย์แรกแต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่บ้านไหนที่ไม่ได้ฝึกน้องหมามาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ ครับ อืม
ประมาณว่าเลี้ยงมา1 ปีหรือ2 ปีเพิ่งมาฝึกก็ความผูกพันอาจจะแบบว่า
อืม
ตัดยากหน่อยแต่ว่าก็ต้องแบบทำใจนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องอยู่กับน้องหมาไปอีกนานคิดว่าน้องหมาไม่ลืมแน่นอนถ้าสมมติว่าเคยเลี้ยงมานานแล้วแล้วเอามาฝึกต่อให้กลับไปยังไงเขาก็จำได้แต่ถ้าเป็นน้องหมาตัวใหม่ตอนแรกๆเลยก็ช่วง1อาทิตย์แรกเขาอาจจะยังไม่รู้จักเราแต่ว่า2อาทิตย์ผ่านไปยังไงเขาก็รู้เองว่าเราคือเจ้าของเขาก็ติดเราใช่ไม่ต้องห่วงแน่นอนว่าหมาจะลืมเจ้าของ
ครับ อืม ใช่ อืม อืม ครับ
ตอนที่มาเยี่ยมเชื่อว่าเขาก็คงยังไม่รู้หรอกว่าเราคือเจ้าของแต่ตอนที่เราได้รับเขากลับไปอ่ะอาทิตย์เดียวเชื่อเลยเขารู้เลยว่าเราคือเจ้าของ
อา
แต่ว่าก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องนอนกับเขาตลอดเพราะว่ายุหญิงเองก็นอนบนบ้านส่วนปังปังเขาก็อยู่ตัวเดียวได้ให้นอนในกรงตื่นเช้ามาก็มาหากันมาเล่นกันเขาก็รับรู้ว่าเราคือเจ้าของอยู่แล้วแล้วก็พอ1
อืม
เดือนเขาก็จะติดเราเลยครูเดียกับโค้ชเชาก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นโค้ชที่ฝึกน้องแต่ว่าเจ้าของยังไงก็คือเราเขาก็รับรู้อยู่แล้วน้องปังปังก็คือรับรู้เหมือนกัน
ครับ อืม อานะครับเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะครับโค้ชเชาจะเล่าถึงน้องเท็ดดี้ให้ฟังนะครับคือน้องเท็ดดี้อะครับเขาเลี้ยงเพียงแค่3คืนเท่านั้นคืนที่4คือมาส่งฝึกที่บ้านโค้ชเชาเลยแต่เป็นเรื่องที่แปลกแบบแปลกมากๆน้องเท็ดดี้ดีใจแบบ over acting ทุกครั้งที่เจอเจ้าของรู้ว่าเนี่ยคือเจ้าของเขาสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่าเนี่ยกูฝึกอันนั้นอะเจ้าของก็ไม่ต้องกังวลนะครับยังไงน้องหมาก็จำคุณได้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงมาแล้วนะครับแล้วเอามาส่งนะครับแต่อย่างเคสของคุณยุอิงนะครับแบบน้อง
อืม
TikTok แล้วก็น้องปังปังเนี่ยคือไม่ได้เริ่มจากแบบเลี้ยงก่อนแป๊บหนึ่งเเริ่มจากให้โค้ชเชาไปรับที่ฟาร์มมาให้เลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงให้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝึกให้ก่อน
ใช่
แล้วก็คุณยุอิงก็รับไปเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวแค่แป๊บเดียวน้องปังๆก็รู้แล้วว่าคุณยุอิงคือแม่ของเขาคือเจ้าของของเขาคือคนที่เขารัก
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย ตอนนี้ตัดสินใจส่งน้องหมามาได้เลยครับ คุณยุอิง confirm
confirm ค่ะใครที่สนใจก็ให้โค้ชเชาดูแลฝึกสอนได้เลยเพราะว่าครูเดียกับโค้ชเชาก็คือรักน้องหมามากๆดูแลดีด้วยแบบ
<laughs>
feel บ้าน
ครับ
feel บ้านไม่ใช่โรงเรียนฝึกสอน
มันเป็นบ้านอ่ะเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของน้องหมา
ใช่ ใช่เป็นบ้านหลังที่สอง
ครับส่งมอบครับ
ขอบคุณค่ะ
ติ๊กต็อกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย